ลูกค้ามาแล้วเดี๋ยวเราพาลูกค้าไปไหว้เจ้าพี่วันนี้เดี๋ยวไหว้เจ้าที่ก่อนครับมาเดี๋ยวค่อยถ่ายรูป เดี๋ยวเตรียมชุดเตรียมอะไรให้
เขาชื่อภูนทรัพย์
อ่าชื่อน้องอะไรนะ
น้องภูนทรัพย์
โอ้โหน้องพูนซับ
น้องคนเล็ก
สวยเหมือนพี่วันนีเลย
คนเล็กหรือเปล่า ขอบคุณค่ะ
<laughs>
มามามาแล้ว น้องภูนทรัพย์
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาไหว้เจ้าที่ก่อนครับมา คักก่อนกับพี่วันนีอย่าลืมเซลฟี่กับผมก่อนนะ เราไม่ได้ถ่ายรูปด้วยกันนานละ นะ
ได้ได้อันเนี้ยดูดูพี่รักน้องมากเลย
นั่นไง
เป็นกาแฟที่อร่อยมาก
คิดตั้งนานกาแฟเขามีกาแฟกาแฟพิเศษด้วยเหรออเมซอน
มามาไหว้เจ้าที่เพื่อที่จะ มีคันอีก คันต่อไปใช่ไหมเนี่ย
คันที่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
คันที่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เก้ายี่สิบ
อืม อ่าแล้วก็อ่า เดี๋ยวเราจะพาลูกค้าไว้เจ้าที่กันก่อนนะครับที่เห็นเสื้อสีขาวสวยๆน่ารักน่ารักคนนี้ก็จะเป็นคุณน้องบุษกรเจ้าของรถ นี่จะเป็นคุณแม่กับคุณพ่อของน้องนะครับ ใครจะฝากตัวเป็นลูกเขยก็สองท่านนี้นะ <laughs> ฝากให้ถูกคน
ตอบเยอะหนังคุณซับ
อ่าอ่า สวยแล้วสวยแล้ว โอเคขอรูปหนึ่งนะครับหนึ่งสองครับหนึ่งสอง แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอเดี๋ยว แยกมาฝั่งขวาสักสามคนด้านซ้ายสองคนของพี่วันนี้กับน้องคุณน้องบุษกรอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ โอเคอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอเคจะได้เห็นไปนั่นแหละครับผม มองกล้องนะครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองหนึ่งสองอุ้ยลืมโบ เอาฝั่งโบแดงออกครับ อ่าโอ้ยดีนะสังเกตทัน อ่าอ่าอ่าพี่วันนี้จัดให้ทีมงานทีมงาน โอเคครับผมนี่แหละสวยละไอ้นี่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 แบบนี้เลย อ่ะโอเคครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
เอาตอนที่สวยนะป๋าขอร้องละ
ได้ก็เดี๋ยวเลือกให้ พี่วันนี้สวยอยู่แล้ว มาเดี๋ยวฝั่งนี้เลยครับฝั่งนี้เลย กุญแจ ถ้ากุญแจอยู่ห่างจากประตู
เนี่ย
เราสามารถกดเปิดแบบนี้ได้เลย นะครับกุญแจจะมีสองดอกนะ แล้วก็ของน้องบุษกรมีใบขับขี่หรือยังครับ
อยากยัง
อ่าโอเค <laughs> อย่าลืมไปทำนะ <laughs> ครับเดี๋ยวไหว้ที่ตัวรถก่อนแล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะแนะนำการใช้ให้นะ
จองไว้แล้ว
ครับ
คนที่บ้านโอยเลยค่ะ ได้
ขึ้นไปนั่งเลยครับผม วันดีนะครับอธิษฐานเลยวันนี้นะครับ ปรับกระจกนะครับจะอยู่ฝั่งนี้นะปรับกระจกนะครับเวลาที่ต้องการปรับกระจกมองข้างก็เลือกขวาหรือเลือกซ้ายก่อนนะครับแล้วก็โยก เนาะ แล้วทีนี้กระจกตัวนี้จะพับด้วยไฟฟ้านะครับให้เรากดฝั่งซ้ายก็คือพับกระจกเข้าหาตัวรถกดฝั่งขวาก็คือให้กระจกกลางออกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวนี้ถ้าเรากดนะครับ กระจกทุกบานเนี่ยฝั่งของผู้โดยสารนะครับทุกบานเลยจะไม่สามารถขึ้นลงได้แต่ว่าฝั่งของผู้ขับขี่นะครับจะสามารถขึ้นลงได้กระจกตัวนี้นะนะครับ ในกรณีที่ต้องการล็อกเนาะเด็กเปิดกระจกเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ถ้าไม่ต้องการใช้ก็ปลดล็อกนะครับอันนี้ก็คือกระจกขึ้นลงนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ปรับ เก้าอี้ปรับสูงต่ำตัวนี้นะ นะครับปรับสูงต่ำปรับเอนจะเป็นฝั่งนี้นะครับแล้วก็ถ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นเปิดฝาถังน้ำมัน นะครับฝาถังน้ำมันน้ำมันเติมดีเซลอย่างเดียวดีเซลเติมได้หมดเลยนะครับที่เป็นดีเซลเนาะแล้วก็สังเกตดูก็จะมีปุ่มนี้ปุ่มหนึ่งนะครับขออนุญาตชี้ ปุ่มนี้นะครับเวลาที่เรา บรรทุกนะครับแล้วหน้ารถเนี่ยมันเชิดแล้วไฟมันสูงถูกต้องไหมครับก็ ปรับลงอย่างนี้นะครับเขาจะมีระดับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ถ้าไม่ได้บรรทุกกับเป็นศูนย์นะครับถ้าบรรทุกขึ้นมาก็หนึ่ง สอง สามก็คือดูตามหน้างานเอา เนาะแล้วก็จะมีในส่วนของตัว Cruise Control Cruise Control จะเป็นตัวนี้นะครับเวลาที่เราต้องการ ควบคุมความเร็วก็คือไม่ต้องการเหยียบคันเร่งตลอดเดินทางไกลๆนะครับมันจะได้ไม่เมื่อยเท้าสบายเนาะ กดตัวนี้หนึ่งครั้ง ปุ๊บแล้วเขาจะมีสัญลักษณ์ที่ตัวหน้าจอครับหน้าจอฝั่งนี้ครับ เป็นสีขาว อ่าเป็นสีขาวแสดงว่าเขาพร้อมจะทำงานแล้วแล้วทีนี้เราอยากล็อกความเร็วไว้เท่าไหร่ถ้าสมมุติว่าแปดสิบถูกต้องไหมพอถึงแปดสิบก็กดด้านล่าง เสร็จปุ๊บ เขาก็จะล็อก ไว้ที่แปดสิบสังเกตดูว่าเขาทำงานหรือไม่ทำงานก็คือดูที่หน้าจอนะครับไฟตัวนี้มันจะขึ้นเป็นสีเขียว อันนั้นก็คือทำงานแล้ว เวลาที่ต้องการเพิ่มความเร็วลดความเร็วนะครับนี่ ก็จากตัวนี้เลย กดหนึ่งครั้งลดความเร็วหนึ่งกิโลเมตรต่อชั่วโมงกดด้านบนหนึ่งครั้งเพิ่มความเร็วหนึ่งกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ถ้าต้องการเพิ่มครั้งละห้าให้กดค้างไว้เขาจะเพิ่มเป็นห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบถ้าต้องการยกเลิกนะครับตัวนี้ถ้าต้องการปิดเลยก็ตัวนี้ นะครับอันนี้ฟังก์ชันเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้อยู่เนาะนะครับแล้วก็ในส่วนของเปิดไฟนะครับเปิดไฟก็จะเป็นตัวนี้ไฟรี ไฟหน้า ไฟตัดหมอก นะครับไฟเลี้ยวก็จะอยู่ฝั่งนี้เพียงแต่ว่าถ้าสมมติเราแตะก้านไฟเลี้ยวเบาๆนะประมาณเนี้ย ไฟเขาจะกระพริบแค่สามครั้งเอ่อคือลักษณะเหมือนต้องการแจ้งให้รถที่อยู่ด้านหลังทราบว่าเราจะเปลี่ยนเลนนะนะครับแต่ถ้าต้องการเลี้ยวนะครับเราต้องออกแรงนิดนึงให้แบบนี้ ให้เขาค้างนะครับแล้วก็ถ้าต้องการปิดก็เอาลงอย่างนี้ นะครับแล้วก็ตัวปัดน้ำฝนก็จะอยู่ฝั่งนี้ นี่ ครับ เวลาที่ต้องการยกก้านปัดน้ำฝนเนาะอันนี้แจ้งไว้ก่อนการปัดน้ำฝนคือเราไม่สามารถ ยกขึ้นได้เลยนะครับเวลาที่จะยกนะครับเราต้องดับเครื่องยนต์แล้วก็ดันเจ้าตัวเนี้ย เข้าหาพวงมาลัยนะครับแล้วก้านปัดน้ำฝนก็จะวิ่งขึ้นปุ๊บเราก็สามารถยกได้ พอเช็ดเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็เอาทาบกระจกไว้คืนเวลาเราขับรถเคลื่อนตัวออกเดี๋ยวเขาจะวิ่งลงเขาเองหรือนะครับ กดตัวนี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้ เนาะแล้วก็เดี๋ยวดูเรื่องหน้าจอตัวเกียร์ออโต้เคยขับไหมครับ
เออ
เคยเนาะก็เหมือนกันนะครับก็คือใช้แค่เท้าขวาเท้าเดียวนะครับ ขวาเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งก็จะอยู่แค่นั้น เนาะแล้วก็เดี๋ยวไปไต่จะทวนตัวหน้าจอให้นิดนึง แล้วก็ตัวหน้าจอนะครับเขาจะมีการตั้งค่าตรงนี้เนาะ นะครับเราแตะกลางอันนี้ถ้าสมมติว่านั่นก็ออกก็ได้นะ นะครับ ตั้งค่าตรงนี้ครับ แล้วก็เขาจะมีคำว่าบลูทูธคือพวกการตั้งค่าเนี่ยมันจะมีเมนูต่างๆเราสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับภาษาของระบบเนี่ยลูกค้าก็เข้าไปแตะดูได้เลยสมมติไปแตะดูนะครับก็จะมีภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ เราถ้าเราแตะปุ๊บเขาก็จะเปลี่ยนให้เดี๋ยวนั้นเลย นี่ ครับ แล้วก็บลูทูธเชื่อมต่อบลูทูธ เปิดบลูทูธหรือยังครับ โอเค เนี่ยเดี๋ยวเราพอสั่งเพิ่มอุปกรณ์ใช่ไหมครับ เนี่ยสั่งค้นหาเดี๋ยวจะเจอรายชื่อ จำชื่อตัวเองได้ไหมเอ่ยยัง
ยัง ยัง
เจอหรือยังครับที่
เอา ลบถุงโทรศัพท์ไอ้เอาจับ
เนี่ยในหน้าจอตัวนี้เจอไหมครับ
ยังไม่มี
ยังไม่มีใช่ไหมครับ
ยกถุงโทรศัพท์
ตกลงครับ ตรงนี้เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวไปตัดกดนะปุ๊บนี่
จำลบตามโทรศัพท์ สสตาร์ทเครื่องตอน สามโมง
ได้ครับ
โอเค
นี่ ครับ ก็ตัวนี้ก็คือใช้ Apple CarPlay เวลาที่เราใช้แผนที่เขาก็จะขึ้นหน้าจอใหญ่ให้นะครับแล้วที่ท่านสมมุติว่า อีกอย่างหนึ่งง่ายๆเลยก็คือ เสียบตัวนี้ครับสายชาร์จ
เรียกจำรถ
ครับ นั่นแหละเบื้องต้นก็จะประมาณนี้แต่ว่าตำแหน่งเกียร์ได้อยู่เนาะหนูได้เนาะ P R N D แต่ทีเนี้ยเวลาที่ ดันมาตัว D ถูกต้องไหมครับแต่ถ้าสมมุติเราดันไปด้านขวามันจะมีบวกลบมันจะเป็นเกียร์ธรรมดานะ แล้วก็คือใช้ในกรณีพวกลงเขาเราต้องการให้เครื่องยนต์ช่วยเบรกนะครับก็คือมันอยู่เกียร์หนึ่งเกียร์สองอะไรอย่างเงี้ยครับ คือใช้ตัวนี้ได้แล้วก็เขาจะมีที่ พวงมาลัยอีก เนี่ยเผื่อไปโดน ก็คือด้านซ้ายคือลดเกียร์ด้านขวาคือเพิ่มเกียร์นะครับ
โอ้ยแบบบ้านตาเก่ง
ห้าสิบสี่โอเคเรียบร้อยแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ครับผมครับผมครับผม อ่ะสำหรับใครที่นะจะสมัครเป็นลูกเขยก็ติดต่อมา <laughs> น้องน้องยังเรียนต่อปอโทนะครับเรียนอยู่วงชวลิตกุลโคราช